เมื่อกี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 10 ท่านด้วยนะครับ ที่ได้รับโอซีนพิเศษแบบนี้กลับไปนั่นเอง ทีนี้เราจะเป็นการพูดคุยจากคำถาม list มาโดยแฟนคลับ
ใช่แล้วค่ะ
แฟนคลับได้ส่ง SMS เข้ามาด้านล่างตรงนี้เลย
ครับผม
ซึ่งหน้าจออยู่ด้านนี้ใช่ไหมคะคุณ
หน้าจออยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ
โอเคนะคะ
ครับ
เป็นคำถามพิเศษพิเศษเล็กๆน้อยๆจากแฟนคลับนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
หลายท่านที่ส่งคำถามมาหาเราตอนนี้อยู่ในมือเราสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคำถามก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่ค่ะ มีประมาณ 5,400 คำถามเท่านั้นเอง
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมกลับไป
ยังค่ะคุณคุณยังกลับไม่ได้นะคะ
ทั้งวันนะ
เราได้คัดมาแล้วนะฮะ
คัดมาแล้วค่ะ แล้วก็โอ้โหคำถามแต่ละคำถามเนี่ย เด็ดๆทั้งนั้นค่ะ
นี่
อ่ะมาที่คำถามแรกกันก่อน
ครับผม
คำถามแรกนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ เป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะ หลายคนอยากรู้เหลือเกินนะคะว่าพี่โอมเนี่ยได้มีโอกาสพาน้องฟลุ๊กไปลอยกระทงที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ถามเอาไปไหนกันมาเมื่อวานนะ
ครับ เมื่อวานทำงานครับ
ทำงาน
ทำงานเหรอคะ
ตั้งแต่โอ้เช้ายันดึกเลยเราก็ใช้
ค่ะ
อ๋อ
วิธีการลอยกระทงออนไลน์ครับผม
เป็นการลดมลภาวะด้วย
ใช่ครับผมลดภาวะน้องก็ออนไลน์พี่ก็ออนไลน์ครับผม
ก็คือออนไลน์หากันอยู่สองคนอย่างเงี้ยเหรอฮะลอยกระทง
พิมพ์ไปเลยฮะ กับคนไทยทั่วประเทศนะ
อ๋อลอยกระทงด้านนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ฮาโลวีนของเราสองคนตอนนี้ฮะคุยกัน
โอเคนะคะ น้อมรับแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นตอนที่ลอยกระทงเนี่ย มันต้องมีการอธิษฐานใช่ไหมคะ ก่อนเราจะลอยกระทงมันต้องมีการอธิษฐาน ไม่รู้ว่าน้องฟลุ๊กหรือพี่โอมเนี่ยเขาอธิษฐานอะไรถึงกันและกันบ้างหรือเปล่านะ
มีไหมมีไหม
อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ไหมฮะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวถามพี่โอมก่อน ก่อนที่จะกดลอยกระทงออนไลน์มีอธิษฐานอะไรบ้างคะ
ก็อธิษฐานให้แบบสุขภาพแข็งแรงมีแบบอะไรที่แบบ การงานยั่งยืนโอ้ผมไม่ใช้คำว่ายั่งยืนนะ
ครับผม ยังอยู่
แบบว่าอธิษฐานแบบโดยรวมแล้วแบบรวมถึงการงานให้เขาด้วยให้แบบมีความสุขความเจริญอะไรเงี้ยนะความสุขความเจริญมาได้ไงอีกแล้ว
ความสุขความเจริญสาธุนะ
ครับผม
เป็นคำพูดที่สวยมาก
ครับ
สวยงามทีเดียวนะครับก็ถ้าเกิดว่าน้องมีความสุขพี่ก็มีความสุขแหละผมว่า ต่อไปฮะน้องฟุ๊กครับ
ฟุกเหรอฮะจริงๆฟุกก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอธิษฐานอะไรเยอะก็ ขอให้แบบเป็นอย่างนี้ไปนานๆครับผม
เป็นยังไงอะครับ
หมายถึงว่าเป็นเหมือนทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคเราไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะ <laughs> นอกจากไป
ค่ะ
ลอยกระทงกันมาแล้วปกติแล้วถ้าเกิดเทศกาลอื่นๆผมถามนิดนึงว่านอกจากลอยกระทงเทศกาลอื่นๆมีเทศกาลไหนที่ผ่านมาเราเคยได้แบบว่าฉลองร่วมกันบ้างไหมฮะ
มีตรุษจีนครับผม
อ๋อตรุษจีน
จีนแล้วก็จะแบบไปออกงานด้วยกันไปร่วมกับ celebrate ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม งดใช้ด้วยกัน
นึกว่าไปแบบว่าพาไปหาผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ตอนแรกผมก็ตกใจเลยตรุษจีนนะฮะแล้วฝั่งนี้ฮะ
มันมีอะไรที่ผ่านมาแล้วบ้าง
มีอะไรไหมฮะ
เยอะ
เยอะน่าจะหลายงาน อะไรนะครับ วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ใกล้จะถึงแล้ว
วาเลนไทน์ วาเลนไทน์ปีที่แล้วได้ก็คืออยู่ด้วยกันไหมฮะ โอ้รู้แม่นกว่าเขาอีกแล้วเนี่ยเราอะ
ปีนี้อยู่ด้วยกันด้วยใช่ไหมคะ FC ก็คืออยู่ด้วย
จำได้
อะไรนะครับ
อะไรนะ อ๋อ
อ๋อ
อะไรนะหนังหน้าโรง
ถ่ายหนังหน้าโรง
อ๋อที่ถ่ายหนังหน้าโรงใช่ไหมฮะ
นะครับโอ้โหก็ถือว่าจำแม่นมากๆเลยทีเดียวแสดงว่าอยู่
แม่นแม่นกว่าฟุกอีก
ก็คืออยู่ด้วยกันจริงๆแล้วคือพักหลังก็คือจะแบบมี moment หรือว่าในช่วงเวลาเทศกาลก็จะส่วนใหญ่จะตอนนี้จะไปคู่กันตลอด
โหช่วงนี้มันคือเราเจอกันแบบเกือบทุกวันอยู่แล้วบางทีแบบเทศกาลอะไรเราก็แบบอาจจะมีลืมๆบ้างเพราะว่า
อืม อ๋อ
นั่นแหละครับผม
ใช่ไหม
อายุเยอะแล้วก็เป็น
พูดน้องน้องครับอย่าพูดเรื่องอายุกันตรงนี้
หยอกหยอก อ๋อโทษโทษครับ
พี่ใจสั่นทุกทีเลยทีเดียว
หยอกหยอก
แต่เขาบอกว่ามีอีกงานหนึ่งที่สองคนกำลังจะได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันกับแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะเป็น
ครับ
ใช่ไหม ฮะ
fan meeting ใช่ไหมเอ่ย
อ๋อใช่ครับผม
fan meeting เนี่ยบอกได้ไหมคะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างในงาน
โอ้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำกันมาก่อนครับจะเป็น
หมายความว่า
คือเราทุ่มสุดตัวมากกับ meeting นี้คือแบบว่าเป็น
อืม
อย่างที่ปล่อย teaser ออกไปอะไรเงี้ยคือก็เป็นแบบคล้ายๆแบบมินิซีรีส์เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ค่ะ
ครับ
คือผมว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวพวกเราแล้วก็หวังว่าแฟนคลับทุกคนก็จะแบบ
อ๋อ
ตื่นตาไปกับพวกเราอะไรเงี้ยครับผม
ตื่นตา
ค่ะ
ตื่นตาตื่นใจตื่นตามันแน่นอนครับ
ตื่นตาด้วย นี่เพราะฉะนั้น พลาดไม่ได้แต่ว่าก่อนที่จะ
ครับผม
meeting เห็นว่าล่าสุดมีแบบ photobook ไหนใครเห็นเราบ้างเอ่ย photobook ใช่ไหมฮะที่บอกว่าไปที่ทะเลกัน
ไปสมุยครับตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าใกล้จะเสร็จแล้วฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว photobook ก็คือแบบว่ามีรูปมีอัลบั้มรวมรูป
ใช่ครับผม
แล้วเราไปสมุยก็คือไปทะเลทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่หลายคนรอคอยหรือเปล่ากับโอ๊ยถ่ายกับทะเลอะเนาะมันจะชุดใส่สูทก็ไม่ได้หรือเปล่า
จะได้เห็นซิกแพคหรือเปล่าของทั้งคู่
เออ
ใส่คอเต่าครับใส่คอเต่า
ใส่คอเต่าไปทะเลนะคะ
ชุดดำน้ำมีอะไรแบบว่าหลายคนแอบฝากถามมาว่าเห็นรู้แล้วแหละว่ามีการแบบ
ขึ้นเวทีเลย
แอบถ่าย photobook กันทีนี้เราจะได้เห็นเบื้องหลังไหมฮะกับ
ค่ะ
My Blue
ก็ปล่อยมาเรื่อยๆครับผมจะมีแบบเฮ้ยอย่างพี่โน้ตอะไรอย่างงี้ก็เขาจะแบบ spoil ขึ้นมาบ้างอะไรแบบโพสต์รูปเบื้องหลังบ้างอะไรครับผม
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวยังมีแบบตัวเต็มอีกเรื่อย
ใช่ นี่มีแน่นอนครับ
ถ้าเป็นคลิปกดดันช่องโอมแอร์เวย์ครับผม
<laughs> ฟุกณทัศน์ Official ครับผม
กดดันช่องนี้นะฮะฟุกทัศน์ยังไม่ดีฮะครับผม
ๆอ๋อ
แต่เชื่อว่า FC ไม่น่าจะอยากเห็นเบื้องหลังเท่าไหร่อยากจะเห็นกับตาบนเวทีมากกว่าสักหนึ่ง
ทำไมฮะ
action ว่าซีนที่เขาไปถ่าย photobook กันอ่ะมันมีแบบว่า act ไหนที่สองคนสามารถหวานให้เราดูบนเวทีได้ขอสักหนึ่ง
เออ
action ได้ไหมคะ
มีธีมอะไรครับ
เดี๋ยวทำอะไร
ไม่มันแน่นมันแน่น
มันแน่นนะฮะ
มีการขยับชุดนิดนึงนะคะเพื่อความคล่องตัว
แน่เลยนึกว่าใส่เผื่อโตนะครับเนี่ย หยอก
แฟชั่นแฟชั่น โอ้
แกงเลนโอ้
เขาหยอกกันน่ารักนะคะคุณ
แฟชั่นแหละใช่ไหมแบบ oversize
ใช่ใช่ใช่ครับผม
พี่เนี่ยเราน่ะ
นี่มันสูตรพี่นะ
เออ
รู้แหละว่าหยอกแก้เขินหยอกแก้เขินไปงานเพราะว่าตอนนี้เราจะเข้าซีน
เออ
action แล้วนะ
ทำไมฮะ
FC พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะกับ action นี้
ขอหนึ่งช็อตพอจะจำได้ไหมฮะ
เดี๋ยว พอจำได้
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาส่งสัญญาณพร้อมๆกันดีไหมคะกล้องพร้อมนะคะมือถือพร้อมนะคะ
มาครับมาครับเตรียมตัวนะ exclusive มากเลย
ไลฟ์ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
5 4 3 2 1
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่า
เอาใหม่เอาใหม่
ให้ถือไมค์ให้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยว
เอาใหม่นะคะกล้องพร้อมนะคะมือถือพร้อมวิดีโอพร้อมนะคะแล้วก็ไลฟ์พร้อมด้วยนะคะในเพจของ
โอเคฮะ
Destiny Clinic นะคะถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2
5 4 3 2 1 action
Action ค่ะ จะไปไหนนะคะ
ลงทะเลนะฮะ โอเค
โอเคโอเค
อ๋อเป็นแบบเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอ่ะ5 4 3 2 1 action เอาผม ประมาณนี้เดี๋ยวปล่อยหมดจะไม่เซอร์ไพรส์
เป็นแบบเหมือนเราเน้นถ่ายธรรมชาติแบบว่าการแบบ snap แบบเวลาเราขยับตัวไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อเป็นแบบว่า
มันติดแขนเมื่อกี้มันติด
ซีนเคลื่อนไหวติด
ใช่
จับภาพทันไหมคะ
สูตรด้วยไง
ทันไหมคะไม่ทันเลยแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า
ไม่ทัน ต้องไปดูใน photobook นะครับผม
มันยังหวานไม่พอคุณมันยังหวานไม่พอมันมีฉากที่จะทำให้เราเก็บภาพได้หวานกว่านี้ไหมคะ
มีไหมฮะนี่แฟนคลับนี่คือไม่วางกล้องเลยนะครับล่าสุดหลายคนก็คือหยิบกล้องมาหน้ากล้องยังไม่เปิดเลยนะฮะ
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะฮะว่ามีท่าอะไรบ้าง
มีไหมมีซีนไหนมีซีนไหน
หลายคนบอกว่าปกติแล้วน้องฟลุ๊กไม่ค่อยชอบสระผมจริงไหมคะ
มีป่ะ สาครับ
ครับ
สระเหรอคะ
ผม
ไปเอาข่าวนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่โอมลองดูดีกว่าว่าวันนี้ไม่รู้สระผมมาหรือเปล่า
จริงหรือไม่จริง วันนี้สระผมมาหรือเปล่าครับวันนี้
คิดว่าสระไหมคะด้านล่างคิดว่าสระไหมไม่สระแน่นอนดิฉันคนหนึ่งอะคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะได้สระผมมา
ก็ให้เช็คนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้สระหรือไม่สระเดี๋ยวรบกวนทีนึงพอดีพี่อยู่ไกล
อ๋อ
จะให้เบนเป็นผู้หญิงจะหอมหัวน้องก็มันก็ยังไงอยู่
ไม่ควรดีกว่าค่ะดิฉันเดินหนีก่อนนะคะ
รบ
จะดีเหรอฮะถ้าพี่โอมเป็นลมไปทำไงฮะ
เดี๋ยวรอด้านนี้เดี๋ยวมีทีมงานรออยู่
คิดว่าสระหรือไม่สระคะวันนี้สระหรือไม่สระคะไม่สระไม่สระใช่ไหม
ไม่สระเหรอเดี๋ยว ด้านหน้าคือใส่หน้าเลยอ่ะ
โอเคโอเค
สระหรือไม่สระงั้นเดี๋ยวต้องขอคำตอบจากพี่โอมแล้วนะฮะ
อ่ะพร้อมไหมคะกล้องพร้อมนะคะ ขอเทสหน่อยว่าวันนี้เนี่ยผมน้องฟลุ๊กเนี่ย
เส้นผมดีหรือเปล่า
สระมาหรือไม่ได้สระมาอ่ะ1 2 3
นะฮะเช็คผมเช็คผม
โอ้ย
โอ้ โห
ยังนะคะอันนี้ไล่จากด้านบนก่อนไล่จากด้านบนก่อน
เช็คนาน ยังไงฮะ เป็นไงครับด้านซ้ายและด้านขวา
เอาคางไปแตะก่อนตามด้วยหนวดนะคะ
ยังไงครับ
นาย
ครับครับ
ผ่านอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นยังไงคะ
ผ่านครับผ่านครับสระมา
โอเคที่แฟนคลับที่สงสัยนะครับเขาสระผมนะครับ
ยังหอมอยู่ยังหอมอยู่ ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นพวกเราขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องฟลุ๊กที่สระผมมาในวันนี้หน่อยค่ะ
น้องฟุ๊กสระผมอยู่นะฮะ ตามคำขอเรียบร้อยทีนี้เขาบอกว่าอยากจะรู้จริงๆว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเรามีหลากหลายแพ็กเกจใช่ไหมกับ Destiny Clinic เขาจะมีแพ็กเกจดูแลตั้งแต่แบบเหมือนสปาเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบออฟฟิศซินโดรมก็จะมีการนวดผ่อนคลายแบบสปาเลย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้สมมุติว่าฟุกอยากจะได้ นี่ฮะเดี๋ยวพี่โอมเขาจะเป็นสปอนเซอร์อ้อนเขาหน่อยว่าเขาอยากจะแบบให้เราดูแลเรื่องอะไรแบบนี้อยากจะได้คอร์สอะไรเป็นพิเศษถ้าเกิดว่า อ้อนพี่โอมได้ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเผื่อพี่โอมเขาจะมีแพ็กเกจมอบให้ด้วยนะฮะ
อ๋อ
เอออยากรู้ว่าเวลาสมมติว่าอยากจะอ้อนหรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจแบบอะไรแบบเนี้ยหรืออยากได้ของขวัญน่ะเขามีเทคนิคในการอ้อนยังไง
เออเวลาอ้อนเขาอ้อนยังไงนะคะ
เออ จริงๆบอกปกติพี่โอมเขาก็ให้อยู่แล้ว
โอ้ สปอร์ตใจดีอะเนาะโอ้โหคนสปอร์ตใจดีอะ จริงป่ะ
ไม่ปกติผมไม่เคยอ้อนไง
อ๋อ
เออ
จริงเหรอ
จริง
เขาไม่เคยอ้อนเลยเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้อ้อนเราอยากให้เขาอ้อนบ้างไหมล่ะเวลาบางทีเราจะซื้ออะไรเขาให้เขาเนี่ย
เขาพูดเขาเหมือนอ้อนตลอดเวลาแล้วครับผม
จริงเหรอ
ใช่ไหมครับทุกคนน่าจะรู้ครับผมทุกคนรู้ครับแฟนคลับรู้ครับ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้เอาคนนึงบอกว่าเขาไม่อ้อน
นะ อยากเห็นใช่ไหมฮะ
สมมุติว่าเนี่ยวันนี้อยากจะได้มากๆเลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ้อนดีอ้อนผ่านเนี่ยว่าเดี๋ยวจะเตรียมรูดบัตรให้เลยนะครับ น้องฟลุ๊คครับ
ครับผม
สมมุติ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกนะเหงื่อแตกนะฮะ
เหงื่อแตกเลยด้วย
เขินน้องฟุกเขิน
เหงื่อแตกเลยด้วย
อย่ากดดันน้องครับผม
ถ้าสมมติว่าวันนี้รู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกอ่อนเพลียจังเลยเราอยากจะได้แบบว่ามีคนมานวดให้พี่โอมครับ
ครับ
ผมอยากจะได้เนี่ยบริการนวดบ้างหรือว่าผมอยากจะได้คอร์สดูแลหน้าบ้างพี่โอมพอจะให้ผมเป็นของขวัญได้ไหมครับอะไรประมาณนี้
ได้ครับผม
นะฮะ อันนี้เขาเตรียมอ้อนใช่ไหมเนี่ย
มีการเก็บเสียงก่อนนะคะ
โยม
ครับ
เราปวดหลังอ่ะ
นวดเป็นนะเรานวดเป็น
เราอยากไปนวดแบบที่ Destiny
อ๋ออยากไปนวดนะครับ
ใช่
งั้นเอาพี่ไปด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปกันป่ะไปนวดที่ Destiny Clinic กันไปเลยป่ะ
นายจ่ายนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไป
เอา
นายจ่ายนะ
โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราถามผู้บริหารไว้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าให้น้องสองคนเนี่ยไปแบบผ่อนคลายได้นะครับโอเคขอบคุณมาก
ตอนนี้นะฮะ ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
นะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้
ขอบคุณครับ
ะ
น่ารักมากๆเลยสำหรับซีนพิเศษแบบนี้เป็นไงครับเขาอ้อนได้เหมือนกันนะหลายคนบอกว่าน้องฟลุ๊คอ้อนไม่ได้โอ้โหอ้อนก็ละลายเหมือนกันนะเนี่ย
เต็มอิ่มไหมคะเต็มอิ่มหรือยังคะอยากได้อะไรเพิ่มอีกไหมคะอยากได้ไหมคะ
อะไร
หลายคนอยากได้แล้วก็อยากรู้ด้วยเขาบอกว่าแฟนมิทติ้งในครั้งนี้มีข่าวแว่วๆมา
ใช่
ว่าน้องโอมาเตรียมเซอร์ไพรส์น้องฟลุ๊กด้วย
อืม
มีการแบบว่าจัดเตรียมงานไว้เป็นอย่างดีแล้วก็ให้ FC ช่วยด้วยกับการจัดขันหมากไปสู่ขอคุณ
จริงเหรอ จริงไหมเนี่ย
อย่าบอกน้องฟลุ๊กนะคะน้องฟลุ๊กไม่ได้ยินแน่นอนมีแค่พวกเราเท่านั้น
อ๋อ
รู้กันแค่นี้นะ
จริงเหรอฮะ
อย่าเพิ่งบอกน้องฟลุ๊กนะคะ
โอเคน้องฟลุ๊คไม่ได้ยินตอนนี้ไม่ได้ยิน
โอเคนะคะ
อันนี้ ข่าวมาจากแฟนคลับเลยทีเดียว
ใช่แล้วถามน้องโอมดีกว่าจริงไหมคะ จริงไหมเอ่ย
ผมคอแห้งผมลงไปกินน้ำก่อนแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งคอแห้ง
เวลาน้องโอมเขาเขิน
อยากรู้
แบบนี้เหรอคะ
มีอะไรเป็นพิเศษให้หรือเปล่า
ผมว่าโอ้โหถ้าพูดขนาดนี้คือเป็นการเซอร์ไพรส์แฟนๆแล้วกันใช่ครับผมใช่ติดตามลองให้แฟนๆลองติดตามว่า
ก็ต้องไปติดตามเนาะ นะครับ
meeting ครั้งนี้คือบอกว่าอย่างที่บอกว่า เป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็อยากให้ไปลองดูครับสนุกแน่นอนผมว่า
นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากผู้โชคดีของเรา10ท่านนะครับรวมไปถึงกับทุกท่านเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่ได้เห็นได้เจอแบบใกล้ชิดแบบนี้นะครับกับ
ค่ะ
Destiny Clinic แล้ววันนี้ก็มีเป็นแขก VIP ของเราอันนี้คือเป็นแขก VIP ด้วยเป็นแฟนคลับด้วย
ค่ะ
มารอตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับกับเก้าอี้ตรงนี้เพราะฉะนั้น
ตั้งแต่ศูนย์การค้าเปิดเลยใช่ไหมคะ
จริงไหมครับก็คือมารอดูว่า location จะอยู่ตรงไหนตั้งแต่เมื่อวานเลยเดี๋ยวเราจะให้นะครับแขกคนพิเศษของเรานะครับแขก VIP ของทาง Destiny Clinic ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับเอาล่ะ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรียนเชิญเดี๋ยวเราสองคนขอเคลียร์ด้านหน้าเวทีก่อนนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปเดี๋ยวน้องเหงื่อออกน้องเหงื่อออกน้องฟลุ๊กเหงื่อออก
ค่ะ
พี่โอมก็เหมือนเหงื่อตึงๆเล็กๆน้อยๆนะ
ผัดกันเช็ดดีไหมคะ
ใช่ใช้ตัวเองเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะตรงหนวดของพี่โอมก็มีแล้วส่วนของน้องฟลุ๊กนี่
นี่ ซับหน้าเดี๋ยวให้เช็คหน้าซับหน้ากันนิดนึงเนาะเดี๋ยวมันมีถ่ายรูปแล้วแบบหน้ามันนะฮะนี่โอเค
จมูกต้องเบาๆหน่อย
อ้าว อะไรนะอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรพี่โอมเช็ดให้น้องหน่อย
น้องฟลุ๊กดู
เอ๊ะไม่รู้ตรงไหนพูดมาเนี่ยไม่ได้ยินเหมือนกันนะฮะ เอาตรงไหนฮะตรงไหนเขาเช็ดไม่ถูกตรงไหนฮะยังไม่ครบเลย อ๋อข้างๆข้างๆมันร้อน <laughs> โอเค
แล้วก็ขอแผ่นเดิมสลับกันเช็ดได้ไหมคะ
จริงแล้วไม่ใช่ฮะแล้วแผ่นเดิมหลังจากเช็ดเสร็จแล้วสองแผ่นนี้ผมเอาไปขายต่อข้างล่างด้วยนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะนะฮะเอามาเดี๋ยวพี่เก็บให้นะโอเคนะ ครับเชิญครับเดี๋ยวเราจะมีนะครับแขก VIP ของเรานะครับจากทาง Destiny Clinic ครับที่จะมาร่วมกันถ่ายภาพนะครับกับทั้งน้องโอมแล้วก็น้องฟลุ๊กนั่นเองครับแหมวันนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับด้วย